สาวหยาดทิพย์เฉลยชัดค่ะเป็นอะไรกับอภิรักษ์ล่าสุดนี้ต้องบอกว่าหยาดทิพย์เองออกมาเปิดเผยนะคะไม่ทอดทิ้งพิงกี้สาวิกาเขียนจดหมายหาเพื่อนสนิทในเรือนจำค่ะหยาดทิพย์เองออกมาเปิดใจครั้งแรกผ่านทางรายการแฉเธอได้กล่าวว่าถึงเรื่องที่เกิดขึ้นรู้ว่าพร้อมทุกคนจากข่าวได้คุยกับพิงกี้เพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้นก่อนจะเข้าเรือนจำพร้อมเผยความรู้สึกที่ถาโถมเยอะจนพูดไม่ออกตอบในฐานะคนที่เป็นเพื่อนรู้สึกใจหายแต่ก็ได้มีการสอบถามคนใกล้ตัวซึ่งก็ไม่มีใครรู้อะไรเลยก็รู้ทุกๆอย่างพร้อมกันกับข่าวซึ่งตอนนี้พิงกี้เองก็อยู่ข้างในครบหนึ่งเดือนแล้วตอนนี้มีโอกาสติดต่อพิงกี้ไปบ้างได้เขียนจดหมายแบบออนไลน์ส่งไปตามระบบของทางเรือนจำซึ่งก็เขียนไปเรื่อยๆแต่พิงกี้เนี่ยยังไม่ได้ตอบส่วนที่ไม่ได้เข้าไปเยี่ยมถึงเรือนจำเพราะว่าไม่ได้มีชื่อหรือมีฤทธิ์ที่จะให้เข้าไปเยี่ยมได้ อีกทั้งหนึ่งในรายการหยาดทิพย์เองก็เปิดปากครั้งแรกค่ะเฉลยชัดว่ามีอะไรหรือว่าเป็นอะไรกับอภิรักษ์ผู้บริหารสูงสุดของ Forex สาม ดี ยืนยันว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่เคยเจอนายอภิรักษ์ไม่เคยรู้จักเป็นการส่วนตัวเธอกล่าวว่าเรื่องคอนโดของสามีเนี่ยเคยเป็นของนายอภิรักษ์มาก่อนจริงแต่ว่าข้อมูลอื่นที่เหลือเนี่ยก็ที่ไม่ถูกต้องก็มีเยอะมากเพราะว่าคอนโดนี้สามีซื้อมาก่อนที่นายอภิรักษ์จะถูกจับและดำเนินคดีตอนนั้นที่จะซื้อคืนกำลังหาคอนโดที่มันใหญ่ขึ้นซึ่งก็ดูดู สามถึงสี่ ที่ก็มีนายหน้ามาเสนอแล้วก็มีห้องนี้อยู่ด้วยพอไปดูสุดท้ายเราก็ชอบที่นี่ยืนยันว่าตั้งแต่เกิดเรื่องมาเนี่ยไม่เคยเจอนายอภิรักษ์หรือว่าก่อนหน้าเองก็ไม่เคยเจอไม่เคยรู้จักเป็นการส่วนตัวด้วยเพิ่งรู้จักกับตอนที่เขาเป็นข่าวสามีไม่เคยรู้จักกับนายอภิรักษ์มาก่อนแล้วก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกันเขาไม่เคยเจอกันจนกระทั่งสามีจะซื้อคอนโดนี้แล้วก็ได้เข้าไปดูห้องสามีเป็นคนเจอหยาดเองไม่ได้เจอทุกอย่างเป็นการดูและซื้อขายผ่านทางนายหน้านี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวยืนยันนะคะว่าไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวและไม่เคยเจอกันมาก่อนค่ะ